สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ไม่ได้หลังจากไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเนาะ วันนี้ก็มาสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องน้องฟองทิพย์นะคะ ก็ปีใหม่แล้วเนาะ ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ทุกคน ก็สิ่งที่มันร้ายๆเนาะ สิ่งแย่ๆขอให้หมดไปในปีเก่านะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคนด้วยนะคะ ก็มาสวัสดีกันนะคะ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะคะ นี่นี่ถ่ายอยู่ในสวนค่ะ ก็ยังไงก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ เฮงๆปังๆตลอดปีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ